ข้าวแต่ละคำอาหารแต่ละชิ้นนี่ จะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก ผมบางทีไปบิณฑบาตนะครับ สี่กิโลห้ากิโล บางทีได้ข้าวมาทัพพีหนึ่ง เอามารวมกันเอามาแบ่งกัน ที่ผมเคยเล่าว่าปีหนึ่งไปอยู่ในป่า พอออกมาบิณฑบาต ทั้งพระทั้งเณรสิบรูป โยมใส่บาตรมีข้าวอยู่โถหนึ่ง เขาก็ตักใส่บาตรให้ ได้แปดทัพพี พอกลับมาข้าวแปดทัพพีแต่ว่าพระเณรสิบรูป มานั่งพิจารณาดูข้าวทำอย่างไรเราถึงจะได้ฉันคบกันถึงจะอิ่ม ผมต้องให้ลูกศิษย์เอาไปต้ม ไม่มีหม้อก็เอาบาตร เอาบาตร ต้มแล้วก็เอาข้าวใส่เอาน้ำใส่เยอะๆเอาเกลือเติมเข้าไปนิดหนึ่ง แล้วก็เอามาตักแบ่งกัน พอให้ได้มีกลิ่นข้าวเหมือนกับข้าวต้มเหมือนกับข้าวยาคู ถ้าเวลาถ้าเวลาเราได้อาหาร ไม่เพียงพอเราจะรู้จักคุณค่า โดยเฉพาะบางครั้งญาติโยมเขาไม่รู้ เขาไม่ทำบุญเขาไม่ได้ใส่บาตร บางทีไม่รู้ว่าน้อยใจหรือตื้นตันใจยังไงไม่รู้ ปีหนึ่งผมเดินไปจังหวัดอำนาจเจริญ พอดีไปถึงหมู่บ้านหนึ่ง พอไปถึงก็ไปถึงตอนเย็นก็ไม่ได้เดินผ่านหมู่บ้าน พอไปปักกลดอยู่ป่าช้าข้างๆหมู่บ้าน ตอนเช้าก็ออกไปบิณฑบาต พอไปบิณฑบาตญาติโยมเขาก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่า พระมายังไงไม่รู้เลยอาหารก็ไม่ได้เตรียมอะไรก็ไม่ได้เตรียม แต่ว่าเขาก็ใส่บาตรนะครับ ข้าวเปล่าๆเนี่ยเนี่ย แล้วมีขนมมีปลากระป๋องมีน้ำพริก พอเขาเอาใส่มาแล้ว พระแปดสิบรูป เอาน้ำพริก เอาขนมเอาปลากระป๋องมารวมกัน จะเรียกว่าบดก็ใช่ เอามาใส่หม้อ ถ้ารวมแล้วคงจะเป็นหม้อเล็กๆนะครับ ไม่ถึงครึ่งหม้อ ทั้งขนมรสช่องทั้งขนมไข่ ทั้งปลาเค็มทั้งน้ำพริก ผมก็ให้พระเจ้าหน้าที่เอาไปแจก เพราะว่าข้าวได้เยอะแล้ว โยมใส่มาเยอะ พอเจ้าหน้าที่เอามาแจก คนละช้อนนะครับไม่เต็ม องค์ท้ายๆไม่แน่ใจว่าจะได้เต็มหรือเปล่าจะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ พอได้อาหารเสร็จมานั่งพิจารณา ผมก็สงสารท่านลูกศิษย์ด้วย ก็เลยเทศก่อนว่า เราเป็นผู้อาศัยชาวบ้านเขา เขาทำบุญแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว เราไม่ใช่ลูกเขาไม่ใช่หลานเขา และเขาก็ไม่รู้ว่าเรามาด้วย ก็ถือซะว่าเราจะได้ฝึกตนเอง เราจะได้รู้ว่าจิตใจเราเป็นอย่างไร จะได้รู้ถึงคุณค่าของอาหาร พอผมเทศไปมีหลวงปู่องค์หนึ่ง อายุหกสิบกว่าปี ไม่แน่ใจว่าท่านตื้นตันใจหรือว่าท่านน้อยใจ น้ำตาท่านไหลอาบแก้ม ร้องไห้ไปด้วยมองดูอาหารไปด้วย ผมก็ให้ท่านฉัน พอฉันเสร็จก็มานั่งคุยกันท่านบอกอาจารย์ ผมไม่รู้เป็นอะไร พอมองดูอาหาร พอฟังอาจารย์เทศน์ มันแน่นขึ้นมาเลยในความรู้สึก ผมกั้นแล้วมันกั้นไม่อยู่ ผมก็เลยต้องน้ำตามันก็เลยไหลออกมา ผมไม่ได้ร้องไห้นะ มันไหลออกมาเอง อันนี้เล่าท่านทั้งหลายฟังว่า ชีวิตในการที่เราเป็นนักบวช เป็นผู้อาศัยชาวบ้าน เราจะต้องมีความสำนึกในฐานะของผู้อาศัย แล้วเราก็จะต้องดูตนเองว่า เราทำหน้าที่ของเราสมกับที่ญาติโยม เขาได้นำข้าวน้ำอาหารมาถวายไหม บางทีเขาแย่งจากปากลูก แย่งจากปากหลาน บางทีเขาจะกินเขาไม่กล้ากิน